มาแล้วครับ กับกระแสทนไม่ไหวฮะรอก DC ฮะกับชุด DC ดัดแปลงนะครับของ Abu Garcia ยี่ห้อนะครับน่าจะ Rich เดี๋ยวมาดูกันครับในกล่อง มีอะไรบ้างนะครับ ได้มา ทนไม่ไหว มี ชุดนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือน นี่ มีไขควงให้ด้วยนะครับ แล้วก็ชุดโมดูล DC นี่เลย RIZZ แล้วก็จะมีสปูลครับสปูล สำหรับใส่ มีทั้งหมด 1 2 3 แล้วก็ ตัวน็อตเกลียวปล่อยกับสปริงนะฮะ ก็จะมีสปูลนะครับมาให้ตัวหนึ่ง เห็นหรือเปล่า ต้องเอาฝ่ามือบังนะนี่สปูล มีสปูล มี ตัวนี้เป็นโมดูล DC ด้านในก็จะเป็นชิปนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ ชุดประกอบ เกลียวปล่อยแล้วก็ไขควง มีอะไรบ้างมีคู่มือนะฮะ คู่มือการประกอบ สำหรับรุ่นที่ใส่ได้นะที่เขาเขียนไว้ก็จะเป็น Max 4X Max 4 STX Max 4 Pro Max Max SX Max Elite และ Max 4 SX Pro Max SX P5 ผมมีของ อันนี้ของ Max STX กับตัวนี้จะใส่ได้ ผมมีอีกอันนึงก็เป็น Max 4 Pro แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็น Max X ฝาพวกนี้ใส่กันได้หมดฮะทั้ง3รุ่น แต่ว่า จะนำมาใส่ในรอบ7นะฮะ ก็คือ Pro Max 4 ตัวท็อป Pro Max 4 ลองสปูลนะฮะสปูลนะ ตอนนี้เป็นสปูลที่มากับ DC เท่ากัน ถ้วย ใส่กันได้นะฮะ เป๊ะเลย อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนลองใส่แค่ฝาดู ใส่กันได้นะครับ สปูลใส่กันได้เปี้ยเลย มาดูอีก2รุ่นนะฮะ STX ไม่ใช่ ตัวนี้ ใส่กันได้เปี้ยเลย ใส่กันได้นะครับ ใส่กันได้ใส่กันได้ เดี๋ยว ลอง เทสตัวนี้ก่อนถ้าโอเคผมจะเปลี่ยนทั้งหมดเลยทั้ง3ตัวเนี่ย นี่ฮะ ใส่กันได้ ตัวนี้เป็นของ Max X รอบ6นะฮะตัวนี้ โอเค ทำยังไงวะ ปืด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  ถอดชุดถ้วยออก ไม่ใช่ช่างฝีมือนะครับก่อนจะถอดก็ ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปไว้ก่อนทำงานนะ เขาบอกว่าให้ถอดฝานี้ออก จากคู่มือนะครับ ทำตามคู่มือ1 2 3ถอดฝานี้ออกก่อน นี่ฝา ชุดนี้จะเป็นของเก่าครับของอาบูของเก่า เดี๋ยวแยก ออกไว้ก่อน ใส่ขึ้นได้มินนี่อ่ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วใส่อะไรวะ อ๋อนี่ เสร็จแล้วตุ่ม ชุดนี้ ชุดปรับ ปั๊บปั๊บ เดี๋ยวเริ่มประกอบกันนะครับ ก็ อันดับแรกนะครับเราจะใส่สปริงนะฮะ นี่สปริงนะ ใส่เข้าไปในตัวชิป DC นะฮะก็จะมีเดือย2เดือยตรงนี้ ใส่เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำ เอาตัวฝานะครับฝาปรับหน่วงครับเราถอดแม่เหล็กออก นี่ถอดชุดแม่เหล็ก อันนี้เป็นชุดแม่เหล็กเดิมนะฮะที่ถอดออกจากฝา พร้อมกับตัวปรับ หน่วงแม่เหล็กนะฮะถอดออก แล้วเราก็จะ เอาตัวปรับของ DC นะฮะโมดูล DC ตัวนี้ เข้าไปในฝานะเขาจะมีช่อง อยู่นะฮะ ช่องด้านในอยู่ ใส่เข้าไปนะฮะ นี่ฮะเขาจะเข้าตามล็อกเลย ฝั่งนี้ก็จะโผล่ฝั่งนี้ เดือยก็จะโผล่แล้วเราก็จะนำตัวนี้ครับ เพื่อที่จะเป็นตัวปรับฝานะปรับให้แม่เหล็กมัน ขึ้นขึ้นลงลงนะ สำหรับปรับหน่วง นี่ นี่ ก็ฝั่งนี้ก็ถือเป็นเสร็จ แล้วนะครับเราก็นำ ตัวฝาที่เราเตรียมไว้นะนี่ ใส่เข้าไป นะ สปริงที่ใส่ล้อไว้2ตัวแล้วก็ ตัวปรับแม่เหล็กนะฮะเราใส่ไปแล้วก็ ใส่เข้าไปให้มันตรงกันฮะ แม่เหล็กดูดทันที หลังจากที่เราประกบเข้าไปนะฮะ ก็จะมี ให้ยึดน็อตนะครับยึดเกลียวปล่อย4ตัวที่เขาให้มา ตำแหน่งรูต้องตรงกันนะครับ ใส่เข้าไป ไม่ใช้ยากเท่าไหร่ นี่ครับหลังจากที่เรา ประกอบเสร็จนะครับขันน็อตเสร็จ ชุดโมดูล DC ก็อยู่ในฝาของอาบูเรียบร้อยแล้ว นี่เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ใส่ฝาตัวปรับ แม่เหล็กนะฮะ ใส่ไปอย่างนี้นี่ตาม ลูกศรเลย โอเค แล้วเราก็ประกอบฝาเข้าด้วยกันนะ งมๆซาวๆเอา นี่ครับประกอบเสร็จ ปรับหน่วงก็ใช้ตัวเดิม ของเดิมนะครับ
เหมือนตอนพ่อหมุนข้างล่างมันจะหมุนตามเลย ใส่น้ำมันก่อนพ่อน้ำมันไหน
แป๊บนึง
เติมน้ำมันก่อน
เดี๋ยวลองก่อนปึ๊บนี่ใส่สปูลนะเข้าไป กบด้วย DC เข้าไป
อย่ากดตรงกลางนะตอนเทสอ่ะไม่รู้ว่าเทสอะไร
มันฝืดจังอ่ะ
ก็น้ำมันไม่ได้มีเดี๋ยวไหน
ไม่ใช่มันฝืดจัง
ไหนไหนพอเราหมุนนะ
ประกอบผิดหรือเปล่า
เออมา
เอาลองคลายตัวนี้
เออใช่
หมุนดิ ไม่ใช่ละ
ทางไหนที่นั่นทางนี้นั่น
เสร็จเรียบร้อยครับนี่ Pro Max 4ใส่สปูลครับ ใส่ฝา อัปเกรดเรียบร้อย ฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวไปลองตีดูครับ โอเค ทดสอบตี นะฮะ ชิป DC นะฮะ Abu Garcia ตัวนี้เป็นของ Pro Max 4 นะ ปรับความสูงนิดนึง เหยื่อที่ใช้ค่อนข้างมีน้ำหนักนะฮะ เป็นของ ผมใช้ ซุปเขียด แก้คันนะครับสายแก้คันซูเปอร์จิ๋ว มีเสียงดังด้วย เดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับมีเสียงวีดไหม โอ้โหระยะ กี่เมตรในระยะเนี้ย ใช้ได้ครับ ตีได้ไม่ฟู่ ได้เรื่องเลย โหกัดไม่โดน โอ้ย ข่วยเอ้ย จังหวะสำคัญเลยเนาะ